ในหลวงท่านแปลว่านายอินผู้ปิดทองหลังพระ The Interpreter พอมาถึงรัชกาลที่สิบฟ้าปัจจุบันเนี่ยท่านสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานเต็มไปหมด รัฐบาลไม่มีเงินเดือนให้ข้าราชการทหารตำรวจท่านก็เอามาใส่ให้สองปี เจ็ดล้านล้าน เสร็จแล้วท่านดูสองปีไม่จบ ท่านก็ควักเงินส่วนพระองค์มาให้อีก สามจุดสาม ล้านล้าน เป็น เก้าจุดเก้า ล้านล้าน ผมถึงด่า <coughs> ผมถึงด่าทหารตำรวจตลอดกับข้าราชการ <coughs> พวกมึงนี่เหี้ยจริงๆมึงไปรับเงินที่มาจากพระองค์ท่านผ่านแบงก์ชาติ มึงไม่รู้เลยสักเรื่อง แต่มึงไปฟังไอ้พวกซาตานสั่งเหี้ยอะไรมึงฟังหมด มึงจะต้องฟังในหลวงท่านราชวงศ์ท่านมึงไปรับเงินจากเขาแต่มึงไปฟังอีกคนหนึ่งเอ้ย มึงไม่ตับพวกมึงที่ตลกมากนะ แล้วผมพูดผิดด้วย <coughs> ในอินผู้ปิดทองหลังพระ ในหลวงท่านก็สร้างท่านสร้างหมดทุกทั้งประเทศไทยโอ้ยขี้เกียจพูดเว้ยแม่งมาด่าผมอีก บอกว่าผมโกหกสร้างเขื่อนร้อยกิโลเมตรจะไม่สร้างได้ยังไงเขื่อนอ่ะถ้าไม่สร้างแม่งเมืองไทยน้ำท่วมตึกกรุงเทพนี่ตึกท่วมตึกสองสามชั้น ถ้าไม่สร้างได้ยังไง มึงไม่เห็นเหรอว่า ว่าไอ้ไอ้ไอ้เวนิสอ่ะมคลองไม่มีน้ำเรือแม่งแล่นไม่ได้ไม่มีน้ำ โลกแม่งขั้วแม่เหล็กโลกมันกลับน้ำน้ำขึ้นน้ำลงมันเปลี่ยนหมด แล้วน้ำขึ้นน้ำลงมาจากอะไรไอ้ดวงจันทร์ทำไอ้ดวงจันทร์มันทำน้ำขึ้นน้ำลงเพื่ออะไรเพราะพวกพวกมึงให้พวกมึงเป็นบ้าไง เพราะน้ำมันคือเลือดไง มันคือเลือดของพวกเราอะ <coughs> มาถึงตรงนี้เนี่ยพูดถึงประเทศไทย ทั้งโลกแม่งม็อบฝรั่งเศสเยอรมันอเมริกาทุกที่ม็อบไม่มีที่จะกินจะขี้จะเยี่ยวยังขี้เยี่ยวกันตามถนนในเมืองไทยอะ เจริญรุ่งเรืองยูโทเปียมันสวรรค์บนดินสงกรานต์แต่เต้นกันใหญ่เลย สงกรานต์ปะแป้งห้ามปะแป้งปะแป้ง มันเลอะเทอะและไอ้พวกที่ไปเล่นสงกรานต์ผมถามนี่ ถ้าผม ผมไม่มาเบรกหลายปีแล้วผมมาเบรกวะ ก็ผมขับรถออกจากบ้านมาตั้งแต่ผมอายุสักสี่สิบกว่าขับรถอยู่บ้านโอ้โห จอดรถอยู่ข้างทางดู กูอยากเอาปืนยิงแม่งให้ตายห่าหมดเลย ผู้หญิงขับรถมาคันหนึ่ง ผู้หญิงวัยรุ่น โอ้โหผู้ชายวัยรุ่นแม่งลุมเลยปะแป้งจับนมล้วงหอยโอ้โหใส่กันชิบหายเลยเสร็จแล้วฟู่ไปไม่มีใครทำเหี้ยอะไรมันได้เลย แล้วไอ้คนนั้นเป็นลูกผม เป็นหลานผมเป็นน้องผมเป็นเมียผมกูก็ปืนยิงมึงดิ แต่มันไม่ใช่อ่ะกูก็นั่งยืนกูขับรถอยู่กูนั่งดูเฮ้ยเหี้ยมันทำไมทำไมมันเหี้ยบัดซบอย่างนี้วะ แล้วประเทศนี้เป็นอย่างนี้เหรอแล้วมึงปล่อยให้สงกรานต์ไม่เป็นอย่างนี้เหรอ เขาถึงห้ามเล่นไงสงกรานต์น่ะก็เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเว้ยมึงเล่นสงกรานต์ไม่เล่นดิถนนข้าวสารถนนข้าวเหนียวถนนข้าวต่อข้าวเหี้ยอะไรมึงไปเล่นกันหมดเลย อาร์ ซี เอ สยามสแควร์ อาร์ ซี เอ เข้าไปเสียห้าร้อย ท่านบอกโอ้โหทำไมแพงงี้มันต้องฟรีฟรีพ่อมึงเขาต้องการคัดกรองว่าคนมีระดับก็ไปเล่น เขาปล่อยแม่เละเทะมึงเข้าไปมึงไปปนที่ผายมาจับมึงจับหอยจับ จับหอยแม่เขาเบียร์เขาแล้วมึงตามตอบไง <coughs> โอ้โหทำไมเลิกแค่เที่ยงคืนเลิกแค่ห้าทุ่มไม่ได้ต้องไปเฮ้ยกูต้องทำตามใจมึงเหรอ บ้านมึงเขามีผือมีแปรไอ้สัตว์ มึงมา <coughs> สี่ทุ่มกว่า <coughs> แล้วตอนสองสามทุ่มมึงมามึงหายหัวไปเฮียไปอยู่ที่ไหนไปมุดรูอยู่ที่ไหน พอเขาจะเลิกแม่งมาแล้วกูจะมาเล่น มึงก็ไปดิ เฮียคืออะไรไอ้แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเฮีย ชุบมือเปิบฉวยโอกาสค่าแท็กซี่สองพันโอ้โห หรือเรียกแก๊ปเท่าไหร่วะเรียกแก๊ปแม่งเลย ถึงเวลานะพวกนี้ต้องปราบหมด บ้านเมืองต้องมีเรื่องเป็นเรื่องเป็นราว แล้วทุกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลย ในหลวงจ่ายเงิน จ่ายค่าเงินเดือนให้พวกมึงทั้งหมดจ่ายค่าสาธารณูปโภคพื้นฐานเขื่อนแม่ง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านสนามบินสามสิบเจ็ดแห่งสุวรรณภูมิสามแห่งดอนเมืองสองแห่ง สนามบินนานาชาติสามสิบเจ็ดรัฐสามสิบเจ็ดจังหวัด สถานีรถไฟทั้งประเทศทำใหม่หมด แม่งรู้ท่านทำ ทำไมทำไมทำไมท่านทำแล้วท่านไม่ประกาศประกาศได้ไงก็ท่านบอกแล้วไง เราทำอะไรเกินหน้าพ่อเราไม่ได้เราทำแล้วเราต้องนิ่งๆชัดเจน ไม่มึงไม่ต้องไปอะไรมึงดูอภิวัตสถาสถานีรถไฟ เดี๋ยวนี้มึงดูปีนี้ที่มันเดินทางไปต่างจังหวัดไม่มีติดขัดเลย มันใหญ่ถึงขนาดที่ว่าโอ้โหมึงทั้งประเทศไปนั่งกันอยู่ในนั้นนะเก้าอี้ยังโล่งๆ ไปเที่ยววัดพระแก้ว มึงไม่เดินโอ้โหลานแม่งใหญ่ไม่ต้องเลยมึงเดินลงไปข้างล่างเลยเขาทำอุโมงค์ใต้ดินติดแอร์เย็นฉ่ำปูหินอ่อน มึงเห็นชัด แต่มึงไม่เห็นก็มึงไม่ไปก็มึงโง่บัดซบแล้วมึงฟังใครฟังไอ้สามกีบฟังไอ้พรรคเพื่อไกลไอ้พิการลิ้มเจริญลงมึงฟังไอ้คนเหี้ยๆอย่างนี้เลย แม่งไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยอะไรทั้งเรื่องเลย โอ้ยคุณจะมาเรียกผมไปทับเป็นเป็นไปไปสมัครแล้วผมจะเป็นนายกผมไม่สนใจ ผมอายุขนาดนี้เดินยังไม่ไหวคนก็บอกว่า ป๋าอย่าเป็นนะ เป็นทุกวันนี้ดีแล้วเหนื่อยชิบหายเป็นแล้วไม่ได้ แต่ผมเป็นนะปวดหัว